ผมออกช่องวรโชติจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับทุกคนไป
เขาจับไมค์แล้วเขาเหมือนเคาะนิ้วตัวเองจับจังหวะฮะ นี่คือนักร้องมืออาชีพฮะ เพราะครับ
การโพสต์ทุกอย่างของเขาเป๊ะแดนเซอร์แต่อย่าลืมนะคะว่าน้อยมากที่แดนเซอร์จะร้องเพลงเพราะเพี้ยนค่ะ
อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตผมไม่กลัวผมจะเก็บเธอไว้
เป็นตำนองเลยเหี้ย เฟี้ยวเพื่อน
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการดูคลิปวรโชติที่ผมทำไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายผมอาจจะทำคลิปนี้ต่อนะครับทุกคนก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเดี๋ยวรอบหน้าผมทำอีกแน่ทุกคนส่วนเดี๋ยวคลิปเต็มเดี๋ยวผมจะลงไว้ตอนคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย